แม้จังหวัดชุมพรเป็นหนึ่งใน 23 จังหวัดนะคะที่ถูกประกาศให้เป็นพื้นที่ควบคุมสูงสุดแต่การยกระดับมาตรการคัดกรองโควิด -19 อย่างเข้มข้นค่ะทั้งในเส้นทางสายหลักป้องกันแนวชายแดนติดกับประเทศเพื่อนบ้านควบคู่ไปกับการจัดระเบียบคัดกรองแรงงานข้ามชาติกว่า 30,000 คนทำให้การระบาดของโควิด -19 รอบใหม่ยังไม่พบผู้ติดเชื้อในจังหวัดชุมพรนะคะติดตามจากคุณภูลวัฒน์นาคทองค่ะ
เรือประมงสัญชาติเมียนมาซึ่งถูกคลื่นซัดเรือเศษไม้ไม่กี่แผ่นแทบจำไม่ได้ว่าเรือลำนี้เคยพาผู้อพยพชาวโรฮิงญาเกือบ100 คนมาขึ้นฝั่งที่เกาะราวีเขตอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะตะลุเตาจังหวัดสตูลเมื่อ2 ปีก่อน และเป็นเรือลำสุดท้ายที่ทางการไทยตรวจพบ น่านน้ำไทยฝั่งทะเลอันดามันซึ่งมีพื้นที่ทางทะเลติดกับประเทศเมียนมาและมาเลเซียประมาณ700ไมล์ทะเลทำให้ศรชลทัพเรือภาคที่ 3ส่งเรือตรวจการออกลาดตระเวนเส้นทางทะเลเขตรอยต่อน่านน้ำติดกับประเทศเพื่อนบ้านเพื่อป้องกันการลักลอบขนชาวโรฮิงญาและแรงงานข้ามชาติเข้าประเทศหลังปีที่ผ่านมาพบชาวโรฮิงญากว่า 400 คนอพยพทางทะเลผ่านน่านน้ำจังหวัดสตูลไปประเทศมาเลเซีย แม้ขณะนี้ยังไม่มีข้อมูลการอพยพทางทะเลรองผู้อำนวยการศรชลจังหวัดสตูลบอกว่าทัพเรือภาคที่ 3ซึ่งรับผิดชอบเส้นทางทะเลต้องนำเรือสกัดเส้นทางเพราะสถานการณ์ยังไม่ปกติเพื่อป้องกันการลักลอบเข้าประเทศ
สำหรับสถานการณ์ด้านชาวโรฮิงญาเนี่ยที่ปรากฏข้อมูลข่าวสารนะครับครั้งสุดท้ายที่ได้รับก็คือตั้งแต่ช่วงปลายปีที่แล้วนะครับที่มี ที่ทางการมาเลเซียจับได้ที่บริเวณเกาะลังกาวีนะครับก็ นั่นคือครั้งสุดท้ายที่ปรากฏก็คือในช่วงประมาณเดือนสิงหาคมของปีที่แล้วนะครับที่มีทางมาเลเซียได้ทำการจับกุมซึ่งมี ยอดผู้ถูกจับกุมประมาณ200คนเศษนะครับในตรงนั้นหลังจากนั้นก็ยังไม่ปรากฏข่าวสารที่เข้ามาอยู่ในพื้นที่ในพื้นที่ปฏิบัติการของศรชลภาค 3นะครับ
สอดคล้องกับข้อมูลชาวโรฮิงญาในประเทศระบุว่ายังไม่พบข้อมูลการอพยพแต่เชื่อว่าอีกไม่นานจะพบการอพยพของชาวโรฮิงญาในเส้นทางทะเลจากปัญหาภายในประเทศเมียนมาและการกดขี่ชาวโรฮิงญาภายในศูนย์อพยพของบังคลาเทศ
เส้นทางทะเลตอนนี้ไม่ค่อยมีแล้วเพราะว่า ทะเลมันมีคนเฝ้าเยอะไงมายากหน่อย ไม่ช่วงนี้ไม่ได้ใช้ทะเลแต่ว่าอนาคตอาจจะไม่รู้นะครับ ตอนนี้อยู่ใน ศูนย์อพยพที่บังกลาเทศก็ สถานการณ์ไม่ค่อยดีนะ รัฐบาลบังกลาเทศก็บีบชาวโรฮิงญา
ส่วนเส้นทางอพยพและเส้นทางค้าชาวโรฮิงญาทางทะเลที่ผ่านมาพบขบวนการนี้จะขนมากับเรือประมงจากชายแดนเมืองคอกบาซาบังคลาเทศนั่งเรืออ้อมหมู่เกาะอันดามันของประเทศอินเดียเพื่อมุ่งหน้าไปหมู่เกาะนิโคบา เส้นทางนี้ใช้เวลาเดินทางประมาณ 10-15 วันเดินทางเข้าเขตน่านน้ำไทยเพื่อมุ่งหน้าไปประเทศมาเลเซียหรืออาจจะเปลี่ยนเส้นทางลักลอบขึ้นฝั่งที่จังหวัดทางภาคใต้ ภูนวัฒน์นาคทอง ThaiPBS รายงาน